สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนวันนี้ก็มาอยู่กับ บ่าวบูนกินแบบบ้านๆนี่พาพี่น้องมากิน ปลานี่ปิ้งกับ อ่ากับ แจ่วซอสเนาะพี่น้องเนาะ มากินกับบ่าวบิ๊กเพิ่น วันนี้บางแน่นะเกี่ยวเกี่ยวเขาแล้ว <laughs> นี่ก็ มานี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่แบบว่าเฮากินแบบ เออแบบจริงๆจังๆเป็นคลิปแรกเลยกับฝาก เอฟ ซี ใน TikTok หรือว่าใน Fcaebook ฝากเขามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบูน วันนี้ก็ บ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะ
มากินกันได้อเอา
มามากินเด้อแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย เด้อจิกจิกสะดดใส่มือแฮะขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
ใส่ไปโดนนะ เสียดายแต่บ่ได้ซื้อปุ่นเนาะ
อืม
ดื้อบ่แฮดดี้ค่ะ
ดื้อ โอ้ยบีแตกได้ปะนี่นี่มาคมๆ
<laughs> มีแต่เคี้ยวเลยปะนี่
เออหวายก็ โอ้จัดอะไร
เออเพราะความป่วนก็รู้สึก
นี่
<laughs> ว่าขนาดเดี ดื้อเนาะ
อืม ก็มีผักแกมหลายอย่างเด้อพี่น้องบ่ได้แนะนำผักเด้อ
ใส่มือ
คลิปหน้าซะจังสิแนะนำ
คลิปนี้หิวแห้งเพราะว่ากระซ้ำสิได้ทายนี่ หามุมหานี่ก็จนว่า
ว่าเป็นคลิปแรกมันเครื่องของเขาบ่ทันพร้อมก็ อย่างแน่น้อยหนึง โอ้
ทำยังไงเลยนะฮะ ให้กับบวงคือ อันนี้บ่
อืม
คำใหญ่โพด
หอม
คำใหญ่ไปด้วย
อืม ช่วงนี้ก็ บ่ได้ไปไสเนาะช่วงโควิดมีแต่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วก็ ว่างๆก็เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย โควิดไปไสบ่ได้น็อกดาวน์
แก้วคักดีแก้ว
พักบ่ที่มื้อ
ครับครับเดี๋ยวชิมมือจะพักนี้ มีแบบตัว
มันก็สิมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ฝนตก ฝนตกมื้อนี้ฝนเช้าก็ได้มาอัดคลิปเลยก็ครึ้มฝนก็อยากมืดแน่น้อยนึง
เปิดก็บ่เป็นหยังตัวจริงเขารออยู่ <laughs> เออ
ครับพันจะโดนพี่น้องเนาะ
หย่องตัวเองจะหน่อย นี่พยอง โอ้
อืม
คุยบะคักๆเลยพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง ครับ อืม
กรอบเลย อืม
ผักเฮาบ่ครบปานใดเนาะ ผักเข้าปุ่นให้ครับกระปุ้นใส่อีก
ไปตลาดคำแน่ ป่ามาฝนตก
กระปุ้นก็ลืมซื้อฝ่าวน้ำฝนหลายย่านบ่ทันย่านค่ำก่อน โอ้ เอาสิได้ซะ อืม อืม
แดงมันไงเนาะ มาจำเบิ้ลหน่วยอยู่ดอกพี่น้องเลยแต่ว่า มันหน่วยไงร้าย
บ่ล้มปาก ง่ายโพด คุยว่าคักๆเบิ่ง อืม
อืม สดใส่เบิ้งจากบาท
อืม
สดใส่เนาะพี่น้องเนาะ
กัดใหญ่โพด
อืม
ทำยังไงไปโดด อู้ แซ่บครับ แล้วแรงเด้อมื้อนี้
เดี๋ยวแดงเด้อบ่เนี่ย
แล้วแรงเด้อแล้วนี่เพิ่นสิกินอ่ะ
ว่า อยู่นะอดเขามามือหนึงเพื่อให้คลิป อืม เบิ้งบอลบีมันเนี่ย
บีปลาแตกพอดีคมอยู่
จัน
คมอำลำ
ผมนำเลยเนาะ
บีแตกเขียว บีปลาแตกสีเขียวตัว
อืม สดโดดน้ำจิ้มครับ ครับ
ครับยังไงไปโดด มามาพี่น้องกินกัน อืม
ทั้งนั้นก็ จะเป็นตรงหน้าเนาะพี่น้องเนาะหน้าตัวเองนะเกี่ยวท่านแดดมันท่านซุก
คำยังไงไปโดด ผิดกับเพชรได้ใจดิ ผมก็คือว่าผิด โอ้ บักเพชรบักเพชร
เผ็ดอืม
บักเพชรบักพริก
เบาบ่ถึงเนาะ
เอามาถือโอ้ย อืม
คือว่าคักพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อมามามา <coughs> เดี๋ยวจะว่าเบอร์เอิดมาแซ่บๆเหมือนกันมา นี่โอ้ยแซ่บมันโดด
คมแสบดิมีประเด็นแตก
คมดำเป็นบ่
เขาอำลำหน่อย
มันดำเลยเนาะ
อืม อืม ยุ่นหยอด
กลาง กินแบบนี้โดดจ้ำโดด
เบิร์กเราเห็นกันจับวะ
แบบอืมแบบทำยังไงอยู่โตเนาะพี่น้องเนาะ
ทำยังไงไปหรอนะ โอ้ my god อืม
อืมล้มบ่
ผม ปากกวางอยู่หางแต่ว่าเบิ้ลนัวนี่แป้งนะบอกว่า ไงโพบไว้
ในการจะได้ มือดงคำดกนะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นเดิมที่คำเลยดิอัดตองคำ มืดพ้นแน่
อืม มาเลยมาเลย มาแชร์กัน แล้วพี่ กินแบบ ขับใหญ่ๆเลยนะ
ใหญ่เนาะ
อืม
อืมปลาหอมเลย
อืมคุยเอวคาๆหรือแก้วเท่าไหร่แก้วสุดยอดดี อืม
โอ้ใส่แม่น้องเบิร์ดว่าจะจ้ะเด้อน้ำก่อนก็ได้มันยังไรอยู่
ครับ บ่ต้องแก้วบ่ต้องพัก กินผักเก่ง
โอ้โห ปุ่นตั้งกลางจะปุ่นน้ำมายังได้อยู่ครับ
อืม มากินผัก
บิ๊กไงเป็นกินเก่งก็กินมาสูเพิ่น กินเก่งตัว
โตกับโตกินโซกับโตเนาะ
อืม
อ้วน ผีพักสุเข้ามาได้กินได้อันนี้เถื่อ
อืมโอ้ขึ้นมาดื้อมันขึ้นมาไอ้หมอ
ดื่มไป ข้างอะไรนี่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ พริกปลาก่อน โอ้พริกแล้วบ่ดิ แล้วบ่ได้พริกแล้วบ่ดิ ขายยังวะ
ปิดปิดมาแล้ว
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ยเพบ่ได้
อ๋อปิดเลย
อืมโอ้แบบนี้ ดำคัก จีเอ้าบ่ได้ปิ้ง
ไม้วันศุกร์บ่
บ่
อืม
สู้งามเนี่ยทำ บ่งามที่ข้างนอกแต่ข้างในเฮาสุดยอดเด้อ
ทางในงามเนาะ
โอ้ยปอกโลดนี่ ปลาโทษ
ย่องต่อพี่น้องย่องต่อบาทเนี่ย ขับยังไงไปเลย ใส่มืออันนี้แหละแบบกินแบบบ้านๆท่านนี่แหละมาใส่กระบวงเนาะเนี่ย ใส่มืออย่างนี้ค่ะ
มื้อแล้วจะแซ่บ อืม
ใส่ขับมันไงบาทนึง หลายบาทได้ได้นี่ หลายบาทได้เถื่อแหละ อืมคุยเลยครับครับเบิ้ง อู้เบียร์เด้อ
บ่มากุยคักแท้ จนเพ้อ
เบียร์
คุยจนเพ้อ
เออขับมันไงไปเนาะ อืม
คุยข้าวจนจนเพ้ออ่ะแบ่งแก้วให้ก่อน กินเก่งไร
ยอมครับเพราะเขาเป็นคนกินเก่ง
กินบ่เก่งก็เพิ่น
อืม คุยเอาครับครับจะว่าเบิร์ดแจวอะไร อืม
ถึงบีปนิด
ผมอำลำมือวันที่เนาะ
ผมมันลำเด้อพี่น้องเอ้ย
ผมอำลำได้บีไปเนี่ย เอาพันอีกเจ้าบาทหนึ่ง อู้หู นี่ยังซีโร่
โอ้ยบ่คักพี่น้อง
อ๋ออ๋ออืมอืม
ใส่มือคักกลัว หัว จัดการก่อนนะ อืม อีช่างหนอบ หอมจังวะตื่นไป
หอมเป
หอมเป้ หอมเป้เนาะคนลาวเขาเอิ้นหอมเป้
ขับยังไงกินบลมมัน
อืม
เพราะถั่วนี่ อันนี้เด้อทุกคน ตัว ขับยังได้งานปะเขานะ พี่นี่ไปซบ
อืม
เห็นยายโพด
จับแห้งเลย
แสบข้า แล้วแหละนะนี่ อืม อืม
เนาะ
โอ้โห
มันตู้เป็นหัวหรอ อืม เดี๋ยว คุยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มือยิ้มหยาเว้ย
มื้อเด้อ กินง่ายแน่
อ่าโท
เผ็ดเรียบทำไม ถ้าไหนหายได้นี่เผ็ดมา กินเผ็ดบ่ได้เนาะ พอดีเผ็ดพอดีพอกินได้อยู่เผ็ดแห้งนะกินบ่ได้น้ำตาไหลดอก อืม